คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของเขมรกันหน่อยเนี่ยต้องบอกว่าโต้เดือดเมื่อเขมรเนี่ยกล่าวหาว่าไทยก๊อปอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าปังสุดๆเลยนะฮะทำถึงสุดๆสำหรับเซียนปิยพรสังสุวรรณนะฮะมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองในการประกวดรอบชุดชาติพันธุ์ใต้คาบสมุทรมาลายูครับคุณผู้ชมของการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ที่ปีนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมได้ไปเก็บตัวแล้วก็ทำกิจกรรมที่จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับงานนี้เนี่ยนะเจ้าตัวมาในชุดแม่ยะนางเรือนั่นเองครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าพอเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยก็ขนลุกได้รับเสียงกรี๊ดสนั่นฮอกันเลยทีเดียวนะครับทำให้สามารถที่จะคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้นะครับคุณผู้ชมรางวัลเนี่ยมูลค่า ห้าหมื่น บาทไปครอบครองนั่นเองนะฮะแรงบันดาลใจในการทำชุดแม่ย่านางเรือเนี่ยนะคุณผู้ชมมาจากสงขลาที่เป็นเมืองท่าเก่าแก่และเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญนะในอารยประเทศตั้งแต่โบราณนะครับเมืองแห่งนี้เนี่ยจึงมีความสัมพันธ์กับเรือกับน้ำนะครับคุณผู้ชมมาอย่างยาวนานเลยไม่เว้นแม้แต่ชาวประมงพื้นบ้านที่หาเลี้ยงชีพด้วยการออกหาปลาในท้องทะเลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมความเชื่อเกี่ยวกับแม่ย่านางเรือถูกสืบทอดกันมาเป็นเวลานานมากนะครับคุณผู้ชมของชาวประมงในจังหวัดสงขลานั่นเองว่าแม่ย่านางเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาต้นไม้ในป่านะครับและเมื่อนำไม้ในป่ามาสร้างเรือเนี่ยจึงเป็นการนำแม่ย่านางมาสถิตในตัวเรือด้วยนะครับชุดนี้ก็ทำเอาแฟนนางงามเขมรเนี่ยบอกเลยว่าถึงกับต้องมาเร็วเคลมเร็วด้วยนะครับคุณผู้ชมด้วยคำฮิตติดปากของชาวแคมโบเดียบอกว่าไทยก๊อปปี้เขมรอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยเพจนางงามฝั่งประเทศข้างบ้านเนี่ยก็คือเขมรเนี่ยก็ได้มีการแชร์คลิปชุดแม่ย่านางเรือของมิสแกรนด์สุพรรณบุรีของเรานี่แหละเพื่อที่จะไปเปรียบเทียบกับชุดประจำชาติของมิสโกลบอลแคมโบเดียนั่นเองนะคุณผู้ชมที่ลงทุนพอกตัวสีดำซึ่งก็เป็นชุดที่ดังมากในกัมพูชานะโดยชุดเนี่ยได้รับแรงบันดาลมาจากรูปปั้นในเมืองพระตะบองนั่นเองก็คือพระยาศรีโคตะบองครับคุณผู้ชมบนเวทีการประกวด Miss Global สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยและก็ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่านางงามไทยเนี่ยก๊อปปี้นางงามเขมรอีกแล้วนะครับและยังบอกอีกว่าไทยเนี่ยไม่รู้ประวัติศาสตร์แถมยังขู่ว่าอย่าให้รู้ว่า เอ็น ดี คนไหนซื้อลิขสิทธิ์ Miss Grand Cambodia สองพันยี่สิบห้า ไม่งั้นเนี่ยจะตามไปสาปให้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เขมรเนี่ยถูกบอสณวัฒน์เทการเป็นเจ้าภาพในการจัด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยชาวเขมรก็แบน Miss Grand เนี่ยอย่างแรงเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมันมีมากมายหลายเรื่องในปีนั้นนะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือที่เล่าไปแล้วนะครับว่าเรือเนี่ยมาไม่ตรงเวลาพอมาปุ๊บเนี่ยแหมเราก็คิดว่าจะเป็นเรือลำใหญ่สำราญที่แบบว่าโอ้โหเรียบหรูสมฐานะ Miss Grand International การเป็นเจ้าภาพในครั้งนั้นนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรือโคลงเคลงนะนางงามขึ้นไปเนี่ยจะล่มจะจมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของไข่ข้าวอีกที่แคมโบเดียเนี่ยเจ้าภาพโอ้โหเอาไข่ข้าวมาให้นางงามที่มาจากทุกทั่วมุมโลกเนี่ยกินนะฮะคุณผู้ชมแน่นอนว่าหลายวัฒนธรรมที่เขาได้มารับจากที่นี่เนี่ยเขาก็หยีเหมือนกันเพราะเขาไม่เคยกินนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นดราม่ากันเกิดขึ้นนี่แหละนะฮะก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเองที่เขมรเนี่ยทำขายขี้หน้าสุดๆนะฮะ ชาวเขมรเนี่ยถึงกับออกมาบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าจะไม่มีมิสแกรนด์ในเขมรอีกต่อไปนะขณะที่มีข่าวว่าได้ เอ็น ดี คนใหม่ของเขมรแล้วนั่นเองนะแฟนนางงามเขมรเนี่ยถึงกับรวมตัวกันรอสาบเลยว่า เอ็น ดี คนใหม่เนี่ยจะกล้าออกมาแสดงตัวไหมนะครับคุณผู้ชมข้ามไปดูฝั่งคอมเมนต์กันหน่อยครับคุณผู้ชมชาวเขมรเนี่ยบอกว่าอย่างไรก็ตามของเราเนี่ยมีมีที่มาและที่ไปนะฮะประวัติศาสตร์ชัดเจนไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ที่ต้องการความสนใจนะฮะแล้วก็บอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรดำที่ตัวดำที่มงยิ่งไปกว่านั้นบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเอาผีน้ำมาแสดงนะครับคุณผู้ชมเขมรมีประวัติศาสตร์ของไทยเป็นขยะรีไซเคิลนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าเปรียบเทียบได้เจ็บจี๊ดจริงๆนะฮะสำหรับพี่เขมรนั่นเองครับคุณผู้ชมต่อมามาดูคอมเมนต์ฝั่งไทยกันบ้างนะฮะเดือดไม่แพ้กันเลยนะครับบอกว่าตกรอบมึงยังจะกล้าเอามาอวดนะครับแล้วก็บอกว่าน่าแปลกที่เขมรเนี่ยกล่าวหาของไทยก๊อปปี้นะครับคุณผู้ชมแต่ไทยเนี่ยมาก่อนเสมอและนำหนึ่งเก้าเสมอนั่นเองนะและไทยเนี่ยทำได้ดูดีกว่านะครับมีอารยธรรมมีที่มาที่ไปวิจิตรการตาน่าชมมากกว่าเขมรมากมายนักนะครับแล้วก็บอกว่าเขมรเนี่ยรู้จักแม่ย่านางเรือไหมนะคุณผู้ชมและทิ้งท้ายบอกว่าคนละเรื่องกันเลยจ้ะนะเรื่องพระตะบองกับแม่ย่านางเรือเนี่ยเขมรมีแต่คนไม่รู้เรื่องหรอนะครับแต่ชุดนี้เนี่ยชนะแล้วชุดเขมรเนี่ยชนะไหมตกรอบนั่นเองครับคุณผู้ชมแหมเรียกได้ว่าวงการนางงามไทยนะกับวงการนางงามเขมรเนี่ยก็ยังมีการตอบโต้ดุเดือดกันไปมาในโซเชียลอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามรับชมกันนั่นเองครับ